อันนี้พ่อครัวตัวน้อยของเรานะคะ อันนี้ก็แม่ครัวมากกี้ แล้วก็แม่ครัวเจนนี่ค่ะ มีแต่ฝรั่งหมดเลยเรา เจนนี่ มากกี้ โตโน คุณครูก็น้อยซี่ และเปียนี่ มีแต่อินเทรนหมดเลยนะคะ วันนี้ ชื่อคุณครูของเรา
ตลกแค่เขาครู
ไม่ตลกค่ะ โตโน่ค่ะ
เออก็กลับมาแกะใหม่เลย
เรากำลัง ซ้อมนะคะ
ไม่ต้องเทเยอะ แต่ว่าต้องคั่วก่อนนะเอาอันคั่วมันหมดแล้วเหรอ
มันเหลืออยู่นะไม่ได้ใส่หมดนะเมื่อวานนี่นะ
มันเหลืออยู่บ่แม่นบ่มือนั่นน่ะ ต้องเอาไปคั่วก่อนเดี๋ยว
อันนี้คั่วงาเด้อค่ะ งาขาว งาดำคั่วไปแล้ว โดยเชฟกระทะเหล็กของเรา ตัวน้อยๆของเรา เป็นขนาดได้พี่น้องเลยนี่ กินบ่ได้เป็นอย่างเดียวเนาะโน่เนาะเห็ดเป็นมด อาหารการกิน เป็นขั้นตอนการเตรียมคั่วดีๆลูก คนให้มันอันนั้น เดี๋ยวมันแตกเปาะแปะเปาะแปะ สุดยอดเลยค่ะ ความฟู
ให้มันไหม้
ฝีมือเลยเด็กๆของเรา ซอยกันทำมาหากินได้ ได้สะ เอาอีกลูก เอาอีกให้มันฟูนิดนึง
เหมือนทอดไข่เลย
ใช่ ให้มันเหลืองๆนิดนึงแล้วค่อยเอาขึ้น
นี่อันฐานนี่ครูเตรียมไว้ให้แล้ว
ข้าวพองธัญพืชนะคะ ข้าวสามเกลอ ข้าวพองธัญพืชค่ะ
ใช้ผ้านะหยิบแล้วก็
สามเกลอพองธัญพืช เกลอที่หนึ่งคือข้าวเม่า
ที่จริงกระทะต้องเป็นกระทะที่ไม่มีน้ำมันกระทะสะอาดได้ลูกเอ้ย
เกลอที่สองคือข้าวเหนียวดำ เกลอที่สามก็คือข้าวอินทรีย์ค่ะ
ไปล้างใหม่ได้แน่
ข้าวเหนียวอินทรีย์
ล้างใหม่ได้แน่
ธัญพืชเรานะคะ
ระวัง โน้เทเซนีไว้ใส่ก็ได้ลูก
เอาคนทั่วๆกัน
ให้มันทั่วได้ลูกเอ้ย ที่จะเป็นน้ำลายบ้างไหมเนี่ย อย่างก้อนเอียงนะลูกอะนี่ก้อนอะไรเอาเคลียร์ให้มันอะไรนะ
ก้อนเนี่ยค่ะก้อน อะไร
มีถาด
ก้อนสับปะรดกวนอืม
มีถาด
กินแล้วตายค่ะแล้วน่าจะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
คนทำยังจำไม่ได้เลยค่ะ
เหรอปิดแก๊สแล้วใช่ไหมเนี่ย
ปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ มันเสียนั่นกว่าเดี๋ยวลูกเอ้ย อย่าช้า
ตรงนี้ไม่มีค่ะ
นี่เบาะมันเริ่มแข็งแล้วนี่เห็นเบาะคันเฮาซาหาลูกมันเสียนั่นได้
เมื่อกี้ มากี้
เอาแล้วเนาะ
เอาเลยค่ะ
อ่ะปกเอาถาดมานั่นถาด
ผลปรากฏว่านะคะนี่คือข้าวพองสามเกลอของเรานะคะ สีสันสวยงามค่ะรสชาติก็ถือว่า อร่อยเลยล่ะค่ะ เห็ดเป็นเมิดสุแนวค่ะ <laughs> สีสันสวยงาม ข้าวพองสันสามเกลอธัญพืช คุณค่าทางอาหารสูงค่ะ ถ้าได้กินแล้วจะติดใจ